1:18 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าจาก Joy Toy นะครับ คือชุดเนี้ย มันไม่ได้ขายคู่นะ เราก็คือเราแยกซื้อได้ นะครับ อันมอเตอร์ไซค์เนี่ย ก็คือ นะครับ Raider-Pattern Combat Bike นะครับ มันจะมี2สีออกมานะครับ คือมีสีดำกับสีนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อสีดำนะครับ แล้วผมก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้เป็นไรเดอร์มาด้วย มันก็คือ เป็นพวกอัลตรามารีนะครับ ก็คือไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ครั้นี้จะมาเน้นที่ตัวมอเตอร์ไซค์นี้นะครับอ่ะ กล่องมันก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย ก็มีแค่รูปโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ ขนาดเนี่ยอ่ะดูเลยขนาดก็บอกว่า ตัวมอเตอร์ไซค์ยาว22 เซนนะครับ กว้างหน้ากว้างก็ 7.8 เซนความสูง 8.5 เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะดู ว่ามีอะไรบ้าง แกะมา อ่ะกล่องก็นี่เท่านี้เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่กล่องพลาสติกคลุมไว้เฉยๆ โอเคแล้วก็มีถุงกันชื้นแค่นั้นเอง นะครับ มาดูตัวรถกัน นะครับ ตัวรถนี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ น้ำหนักก็โอเคนะครับล้อ หมุนได้นะครับ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ สี นะครับเขาก็มีการทำ weathering อะไรมานะ โอเค ขยับไปนิดนึงอ่ะ จะเห็นชัดๆนะ สีนี่ก็มีการ อย่างช่วงสีบรอนซ์ตรงเนี้ยเขาก็ทำ weathering มานะครับ แบบ fade เป็นสีดำๆเหมือนคราบเขม่านะ ล้อ ลูกเล่นมีอะไรบ้างก็คงไม่มีอะไรนะครับ เท่าที่ดู ก็คือเป็นพลาสติกลงสีทั่วไป นะครับ ดู รายละเอียดที่เขาทำสีมานะครับ สวยดี สำหรับคนเล่นต่อ1:18ผมว่ามันก็ตัวใหญ่สำหรับหุ่นทั่วไปนะ แต่มันก็ fit size กับ Warhammer นะครับ อันนี้ paddle ที่วางขา อันนี้ปรับได้ คงเพื่อว่าเวลา จับ figure ให้นั่ง ปรับได้นะครับ เพราะช่วงก้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมขามันก็ต้องงอมานะครับ ช่วงแฮนด์มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอะไร หมุนได้นะครับหมุนได้แต่ล้อมันไม่ได้หมุนตามนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะทำสติ๊กเกอร์อะไรมาแปะก็ได้แหละผมว่านะ ไม่มีอะไรแค่นั้นเอง ล้อนี่ไม่ใช่ยางนะครับล้อนี่คือพลาสติกแข็ง นะไม่ใช่ยาง แค่นั้นแหละ เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว นะ ลูกเล่นอื่นก็ไม่มีนะครับ เป็นรถธรรมดาเฉยๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา ตัว figure มายืนเทียบนะครับ เนี่ย เทียบกัน นะครับ ให้เห็นว่าไซส์มันประมาณไหนนะครับ โอเค ดู ด้านนี้ นะครับ มันก็เท่เลยนะ เดี๋ยวจะลองจับไปนั่งนะ figure ตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนคือทั่วไป ไอ้ jetpack เนี่ยผมถอดออกเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้มานั่ง นะครับ ถามว่า ถ้าซื้อรุ่นอื่นมานั่งได้ไหมผมว่าน่าจะได้นะ ยกเว้นบางรุ่นที่ว่ามันมี ทำเป็นชุด พวกผ้าคลุมหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องดัดหรือว่าถอดออกเพื่อให้มานั่งนะเท่านั้นเอง นะครับแต่ถอดปืนก่อน ตรงเนี้ย ขาเนี้ยก็ปรับเอา นะครับ เขาก็ทำมาพอดีแหละ นะครับ จับนั่งได้ นะ เวลานั่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะ ช่วงขานี้ก็ปรับเอาได้นะ นี่แหละว่าทำไมเขาถึงต้องทำตรงนี้ให้มันแบบมีจุดขยับเพื่อว่าให้มันรองรับ เท่านั้นเอง นะครับ ดีไม่ดีก็แล้วแต่ คนที่จะเก็บนะครับเพราะว่า ผมคงแนะนำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า คือยังไง แล้วแต่ราคาที่คุณหาได้ ถ้าได้ราคาที่มันแพง มันก็อาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดคนเป็นแฟนวอร์แฮมเมอร์จริงๆแบบ ชอบจริงๆอะไรเงี้ยแล้วจับได้ราคาไม่แพงมากก็ผมว่ามันก็ดี พวกของที่เขาทำมาวัสดุอะไรเงี้ย พลาสติกแข็ง มันก็ทำออกมาสวยนะครับ เนี่ย ให้ดูรอบๆว่าเป็นยังไง ครับ คนสนใจ อยากจะให้แบบ มันเต็มชุดแล้วก็มีความเท่อะไรเงี้ย มันก็ดีนะครับ ในส่วนอื่นๆของมอเตอร์ไซค์เท่าที่ดูมันก็ไม่มีอะไรนะครับปืนอะไรพวกนี้มันก็ขยับไม่ได้ละ คือเป็นแค่รถจริงๆเลย ล้อหมุนได้ที่วางเท้าขยับได้เพื่อให้ปรับ ใส่เข้าไปกับ จัดท่านะครับ นี่แหละก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ <laughs> นะ ส่วนตูนไอตัวนี้ก็ โดยพื้นฐาน คือ ไม่มีอะไร ก็คือเบสิกทั่วไปเหมือนกับรุ่นอื่นที่ออกมานะครับ โอเคเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละนะเดี๋ยว เผื่อจะลองเอา figure 1:12 มาลองดูไหมนะเดี๋ยวเราแป๊บนึง โอเคผมเท่าที่ผมดูนะ ถ้าใช้ figure ยี่ห้อ พวกมาเวล ของ Hasbro คงหมดสิทธิ์เพราะว่านั้นมัน6ความสูง โดยเฉลี่ย6นิ้วขึ้น นะครับ อันนี้ ตัวนี้ของ Revotech Amazing Yamaguchi นะครับ พอดีตัวเดคุเนี่ยมันตัวเล็กกว่าคนอื่นใช่ไหม ถ้ามาเทียบอย่างนี้มันก็โอเคนะ เนี่ย พอมาจัดท่านั่งได้แหละ เนี่ยอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่ามือสั่นมันจะแบบเตี้ย เนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะวางได้ นะครับ อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทรงแบบเหมือนเรื่องอากิระ นะฮะ มอเตอร์ไซค์มันโหลดเตี้ยแอกเลย โอเคงั้นมาลองกับ figure 1000 Toy เคลลี่คิลลี่ เนี่ย เทียบอย่างนี้ ได้ไหม มันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์เล็กไปเลยนะครับ แต่ถามว่า เอามาถ่ายจัด อะไรสวยๆเงี้ยได้ไหมมันก็ได้นะครับเนี่ย แต่แบบเหมือน เล่นมอเตอร์ไซค์โหลด นะ โอเค เหมาะที่สุดก็คง ในสเกลของเขานั่นแหละนะครับเนี่ย จัดเอียงก็ได้อะ โอเคเนี่ยอย่างเงี้ย โอเคแล้วครับไม่มีอะไรละนะของแค่นี้เอง